น้องเพลงพิมพ์ลดาแสงทองฟินแลนด์โดนดราม่าอีกแล้วพี่น้อง คอมเมนต์ดราม่าถล่มรัวๆเลยขณะให้สัมภาษณ์ เป็นคลิปที่น้องให้สัมภาษณ์แต่ว่าคอมเมนต์เข้าไปปุ๊บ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 โอ้โห
จักสิดราม่า แมนแมนคอมเมนต์จักสิไปว่าน้องให้หยังเนาะ
คอมเมนต์คือ มันไม่ใช่แค่มันเป็นคอมเมนต์สองคอมเมนต์ไงครับ
เยอะมาก ใช่ใช่
ที่เขาเอามาเว้านี่คือมันเยอะมากคนที่
มันเยอะ
มีความคิดแบบนี้ก็มีหรือ
อ่ามี
เด็กน้อยอายุ 17 ปีที่กำลังบอกว่าโด่งดังแหมคุณเป็นอย่างคือคิดกับน้องแบบนี้อีหยังกันสี่แหมอะก่อนที่เราจะมาเว้าข่าวนี่พี่น้องเอาขอแสดงความยินดีกับทางแสงทองฟินแลนด์นะครับผมที่ได้รับชนะเลิศอันดับที่
แม น แมนค่ะ
1 นะ
คอนเสิร์ตหมอลำซิ่งเนี่ยค่ะแพรว
ชนะการโหวตอันดับ 1 แสงทองฟินแลนด์อลังการสุดสุดยอดความม่วนติดตามการโหวตได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับเป็นชนะอันดับ 1 คอนเสิร์ตหมอลำซิ่ง
แมน
จากข่าวสดหลังห้านเนาะเดี๋ยวลงไว้เนาะแล้วก็แม่แพ้วผ้าแสงทองเดี๋ยว
ค่ะ ได้เป็นคนแชร์ออกมา
แชร์ออกมานะครับเลิศอีหลีครับ
สุดยอดค่ะคุณแม่ยืนหนึ่งแล้วค่ะคุณแม่แพรวพราวเนี่ยอันดับหนึ่ง
ครับผม เนาะอันดับที่ 1 นะครับ ตอนนี้กำลังปังดิแสงทองฟินแลนด์กำลังปัง
แสงทองฟินแลนด์นั่น ปังดังแล้ว
เห็นนี่
โดนจับตาเยอะไง
เขาชื่นชมอันนี้ด้วย
อืม
ลำเรื่องต่อก่อนของแสงทองฟินแลนด์
อ๋อ นี่ไงพี่แพรวได้แชร์ล่าส
ลำเรื่องต่อก่อนุแบบว่าโอ้โหเขาถึงแบบถึงพริกถึงขิงถึงรสถึงรสมาก
ด อืม นี่ไง
ครบรสอีหลี
แมนแม่แพรวเพิ่นได้แชร์ออกมาในหน้าเฟซส่วนตัวเพิ่นว่าเข้าไปดูย้อนหลังอ่านเมนต์แล้วก็ชื่นใจค่ะแล้วก็ติดสติกเกอร์
ครับ แต่ว่าล่ำดีอีหลีขอชื่นชมเลยจากที่ปกติเพิ่นเป็นหมอลำซิ่งเพิ่นจะบ่มีลำเรื่องต่อกร
อืม ค่ะ นี่ไง
แต่พอปีนี้มาใส่ลำเรื่องต่อกรมาโอ้โห
ลำเรื่องต่อกอหลงรักแสงทองฟินแลนด์เลยค่ะ
เขาเอ่ยว่าทำถึงอ่ะทำถึง่มาก
ใช เหมือนหมอลำกับลำซิ่งอยู่ด้วยกันเลยเนาะครบเครื่องเลยเนาะ
ผสมผสานระหว่างหมอลำซิ่งกับหมอลำหมู่เข้ามาคือครบรสมากในตอนนี้แสงทองฟินแลนด์
ผสมผสาน ลำลือ หมอลำมู แมน
ถ้าแม่นเจ้าภาพคนใดสนใจจะจ้างหมอลำซิ่งซื่อๆกับมีหรือว่าถ้าเจ้าภาพอยากจะจ้างบอกว่า
อินแห้ง อ่า
full option
ในแนว
ก็คือเป็นทั้งหมอลำซิ่งทั้งหมอลำหมู่เลยผสมผสานกันแสงทองฟินแลนด์ก็จัดให้
หมอลำมู แมนไงค่ะ แมนคุณนะชุดแต่ละคนก็แบบ
เนาะ รถอีหลี
ทั้งตลกทั้งอันนี้เนาะ
ครับผมแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์นะครับผมที่ตอนนี้ยอดวิวเพลงห้อยใจบังไฟแสน
อ่า หัวใจบ้างไฟได้ยินข่าวว่า 27ล้านแมน
27บ่ 27 ล้านวิวหรอบ่เดี๋ยวนะขออนุญาตนะ
ได้ยินว่าหัวใจบ้างไฟแสนเนี่ยก็คือ
ห้อยใจบังไฟแสน
27 ล้านแล้วแฟนคลับ
27ล้านวิวครับพี่น้องโอ้โห
ออกมาฉลองออกมาให้พวงมาลัยนะล่าสุดเห็น
ปีเดียวที่ผ่านมา 27,324,000 วิว
อืม ใช่
อ๋อ
อ่าแล้วน้องเพลงก็ได้มาลัยด้วยนะเมื่อคืนน่ะบ่าวโจ้
ใช่ไหม
เนี่ยสดๆเลย
ถือว่าเปิดโตได้อย่างสวยงามอีหลีเพลงพิรดาเนาะมาเพลงแรกกับปังเลยเนาะสาว่กุกยอดวิวเกือบ 30 ล้านแล้วนะทะยานขึ้นสู่30
ใช่ ใช ใช่
ล้านวิว เออเกิ
เร็วรวดเร็วมากเลยเนาะแล้วเพลงนี้ก็ติดกระแสอยู่ทุกวันทุกวันแหม
นว่าปังเกินไปแล้วเนี่ย ทุกมือนี้กะเปิดฟังอยู่ทุกมือคือกันครับ
ใช่ใช่ ได้ยินทุกวันค่ะเพลงห้อยใจบันไฟแสน
เออ เมียนครับผมเพลงนี้แต่งโดยอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นะครับค่ายเพลงสังกัดโตเกียวมิวสิกเป็นเพลงแรกของโตเกียวมิวสิกเลยอำนวยการผลิตโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และกับแพรพราวแสงทองนะครับ
อ่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช
เรียบเรียงดนตรี่โดยอาจารย์บุญหลงมงคลพรโอ้โหมีแต่แบบว่า
ค่ะ
ระดับแบบว่าสุดยอดทั้งนั้นเลยเนาะเมื่อคืนได้พวงมาลัยพวงใหญ่แล้วเมื่อวานก่อนนู้นเนาะ
อืม เมื่อคืนนี่ไง น้องใช่น้องเพลงได้พวงมาลัยจากบ้านฮักน้องเพลงนี่ไง
ครับ
ฉลองยอดวิวหอยใจบ้างไฟแสน27 ล้านวิวนะคะนี่ไง
ครับผม ถือว่าปังสุดๆจริงๆครับ
เนี่ย FC ก็ไปมอบพวงมาลัยให้แล้วก็มีผ้าห่มด้วยปังค่ะไม่ว่าจะไปไหนโอ้โหโดนจับตานะ
ครับผม ครับ แมนตอนนี้ก็คือพอดังแล้วก็โดนจับตามองเป็นพิเศษเท่านั้นเองเพราะตอนนี้ครับพี่น้องมาบอกถึงแน่เราไปเจอคลิปให้สัมภาษณ์นะครับของน้องเพชรพิรดาอยู่ในช่องนี้
ไม่ว่าจะ ใช่ โดนจับตา อืม ค่ะ
ก็10นี่เนาะ
ก็สิบตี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 ต่อต่อ
YT
ใช่ไหมอันนี้
ใน YT อันนี้เขาเอามาแต่ต่อเพราะว่าเห็นเพื่อนเอามาลง
อ๋อต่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 อ
ขออนุญาตเปิดคลิปให้ฟังก่อนนะคอยสิเว้าดราม่านะคอยสิอ่านคอมเมนต์สู่ฟัง
อืม อ่ะค่ะ แมนแมน
ดราม่าเยอะค่ะ แต่ว่ามันก็คือยังความจริงคือยังคนว่าล่ะค่ะ เหมือนที่ FC พูดก็มีความจริง แล้วก็เอามาปรับปรุงแค่นั้นแหละค่ะ แล้วก็ขอโทษ
ค่ะแมน
FC ทุกคนด้วยนะคะ ที่อาจหน้าตามันอาจจะออกไปแมนค่ะ ใช่ค่ะ อาจจะใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมไม่น่ารัก ค่ะก็ไม่เกิดแพ้ก็ไม่ยังรักค่ะก็แค่แบบว่าเอามาปรับปรุงแล้วก็ขอโทษ FC อันไหนที่เราทำผิดแล้วก็ขอโทษ ทุกอย่างมันไม่ผิดพลาดกันได้ รักค่ะหวังดีกับน้องไม่ได้เกลียดน้องเหมือนน้องสีแกมอะไรอย่างเงี้ยก็ ฮักค่ะฮักน้อง รักเหมือนน้องแท้ๆเพราะว่าเราอยู่โตเกียวมิวสิกด้วยกัน
น้องพูดเก่งเนาะ
น้องคอปเตอร์ก็รัก รักค่ะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เนี่ยแต่ธรรมดาค่ะน้องน้องก็เอื่อยก็ไปซ้ำพี่น้องค่ะ
เพื่อนกันเหมือนพี่เหมือนน้องไงเขาอยู่ค่ายเดียวกัน อืม อืม น้องคอปเตอร์
แต่ว่า ประเด็นเมื่ออยู่ตรงนี้
แมน
ขอบคุณคลิปจากช่องนะครับ Essence เนาะก็10เนาะใช่ไหมอ่านว่า Essence ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่ง
เนี่ย อ่านบ่ออกคือกันครับผมสิขึ้นไปให้เด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> อ่าอ่าอ่า อ่า
ขอไปอ่านคอมเมนต์
พี่เขาเข้าใจกันมาเข้าใจ
ใช่ มันไม่ได้มีแค่ในนี้ไง
ขณะให้สัมภาษณ์นะคอมเมนต์เด้งขึ้นมารัวๆสาว
อืม
กัน
กุกนี่
ค่ะค่ะ
รักกันธรรมดา
เอามาอ่านเบิ่ง
อ่ะคอมเมนต์ดู
มีอะไรแบ่งกันกินหมดเลย
เอาเสียงลงก่อน
นี่ครับ
มันมีคอมเมนต์ตั้งมัน
นี่คอมเมนต์คือเยอะแล้วส่วนใหญ่ไปคอมเมนต์คือไปตำหนิน้อง
คือ ใช่
คอมเมนต์ไปตำหนิน้อง
ตำหนิก่อนหน้านั้นบ่าวโจ้จะเล่าให้ฟังตำหนิเรื่องเต้นด้วยนะตอนนี้น่ะ
แม่นบอ อ๋อ อันนั้นเรื่องเต้นเขาเห็นอยู่
คนที่บ่มักหมอลำแหมเฮาก็เข้าใจแต่ว่าก็คือคุณคือบ่ผ่านไปคุณคือบ่สนับสนุนน้องๆที่เขากำลังดัง
ครับ แมน
อนาคตกำลังไกล
เรื่องเต้นเขาก็เคยบอกถึงอยู่แต่อันนี้มันเป็นการ
แล้วนี่ แมน
ตำหนิเรื่องให้สัมภาษณ์ของน้อง
แม น
ตำหนิแค่น้องพูดเมื่อกี้คุณได้ฟังอยู่มันบอได้ฟังมันบอ
ใช่ใช่
ก็มีคนออกมาบอกว่านี่เบิงว่า
อ่า อ่ะอ่านเบิ่งดู
นี่ ว่าบ่มวนหลาย
อืม
หลายคลิปแล้วแต่ว่ามักเสียงนางคนกับวางซี
มึงตี้ล่ะอันนี้ก็
คนเป็นนี่บอกว่าป้าดขนาดบ่ทันดังได้นี่บ่ทันดังแล้วเพิ่นดังแล้วจ้า
บ่ทันดัง เพิ่นดังแล้วค่ะบ่ทันแล้วค่ะ
น้องดังแล้วเนาะ
อ่า เจ้าคือหูจักคันเพิ่นว่าบ่ดังเนาะคันว่าเพิ่นบ่ดัง
นี่ คนนี้ก็ออกมาบอกว่านี่น้องก็เป็นคนเว้าแบบนี้ละ
อืม อืมน้องเป็นคนเว้าเร็ว
น้องเป็นคนเว้าเร็ว
แม
อันนี้เพิ่น่เข้าใจ
น น้องเป็นคนเว้าเก่ง
นี่แล้วคนกับคนนี้ว่างไรนี่
หน้าตาท่าทางน้องก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วเดี๋ยวเขาก็ปรับปรุงตัวเอง
อืม อ่า
อย่างที่น้องพูดไงคือมันเป็นแบบว่าเดี๋ยวคนติอะไรน้องก็จะเอาไปปรับปรุงในเรื่องที่ดีใช่ไหมในเรื่องที่น้องแบบไม่ได้ทำหรือว่าโดนใส่ร้ายน้องก็จะผ่านๆไปประมาณนี้
ใช่ใช่ใช่ครับ นี่ นี่คอมเมนต์นี่ก็ออกมาแนะนำนิดนึงนะครับบอกว่า
ปรับเวลา
ปรับเวลาให้สัมภาษณ์นิดนึงปรับบอกว่าเรื่องตอนเว้าเวลาให้สัมภาษณ์นิดนึงอันนี้เพิ่นก็
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า
อันเนี้ยคำติถือว่าตินะติชม
ติติติ
ที่ดี
น้องก็เอาไปปรับปรุงได้อันนี้
เนี่ย แต่ว่าอันไหนแห้งๆนี่บทนี่
เออ อืม
อันนี้ก็บอกว่าน้องเพลงน่ารักบุคลิกน้องเป็นแบบนี้เดี๋ยวน้องก็ค่อยปรับค่ะ
อืม ใช่เนี่ยแหละบุคลิกแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไงคะอย่าดราม่าเลย
นี่
เนี่ยเริ่มติดตาม
นี่
ปานเพิ่นดังเนาะคนนี้ก็ว่าเออไผนี่ดังแล้วตีว่าซั่นเอาไผนี่ยังบ่ฮู้บ่ค่ะฮอยใจบั้งไฟแสนดังคือหยังนี่บ่เคยฟังแสดงว่าเพิ่นบ่มักเพลงหมอลำบ่มักเพลงแนวนี้เป็นหยังก็คือบ่ปล่อยผ่านไปเนาะเออ
บ่เคยฟังตีค่ะ นี่
เออ
นี่
บางคนก็บอกว่าน้องอ่ะธรรมชาติดีแต่ว่าส่วนมากบางคนบอกว่าน้องนะพูดเสียงแข็งดูมั่นดูแบบอันนี้ดูดิเออ
นี่ นี่คอมเมนต์นี่ก็ว่านี่
เสียงแข็งเกินพูดไม่น่ารักเกินไปสามารถแจ๊แถสาวเกินอายุเออดูแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับคนนู้นคนนี้
นี่ เอาน้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่น
เบ๊ปากทำไมก่อนพูดคะขอโทษอยากรู้ว่าสั
นี่คอมเมนต์นี่ว่า หนูดูแข็งไปนะคำพูดนะลูกอยากให้หนูปรับนิดนึง
อืม อันนี้ก็คืออยากให้ปรับติเพื่อให้ปรับ
นี่อันนี้ก็บอกว่าคำพูดน้องแข็งไป
อืม อืม คน
เนาะ
บางคนก็บอกว่าอย่าหลงตัวเองมากนะ เออ ติส่วนมากคือติแต่
เนาะ
FC ส่วนมากก็ออกมาแบบว่าเออน้องน่ารักเออ น้องเป็นคนอย่างนี้เดี๋ยวน้องก็ค่อยๆปรับไป หนูจะ soft ลงกว่านี้ หนูควร soft ลงกว่านี้นะรักน้องเพลงอันนี้ก็แฟนคลับมาให้กำลังใจก็คือให้น้อง soft คำพูดเหมือนว่า
ครับ
ค่อยๆพูดหน่อยอะไรอย่างนี้น้องเป็นคนพูดเร็วไง
ครับผม แล้วก็นี่ก็บอกว่านี่เวลาให้สัมภาษณ์
ก็เจอดราม่า
น้องอยากให้น้องทำหน้านิ่งๆนิดนึง ประมาณว่าอย่างนี้เนาะอยากให้นางทำหน้านิ่งๆแล้วก็
อืม เอาออกมาเป็นผู้ดีหน่อย
กับบุคลิกน้องเป็นจังซาน
ก็คือบุคลิกน้องแหมจะเสียมาจากไหนคนนี้ก็บอกว่าสัมภาษณ์กี่รอบก็เจอดราม่าทุกรอบนั่นแหละค่ะ พอน้องดังแล้วคนก็จับผิดเนาะถ้าจับผิดทุกอย่าง
นี่น้องพูดแบบแข็ง แข็งแข็งยังไงก็ไม่รู้อันนี้เป็นกวายังซี่นี่
ดับว่าสันผู้นี้ว่าเอาคือบอกเป็นจะสั่งแถ
คือบอกเป็นตาสั่งแท้
ล่าสุดได้นี่ลง
ที่มันดับได้เขากำลังดัง
หนึ่งโมงกี่ชั่วโมงแมน เออ วงนี้เป็นห่วงนะ กว่าจะดัง จะดังได้ไม่นานว่าซ่านคนนี้ว่า
เอ อ
เออ ปากเบเฮ็ดหยัง เอาเว้าเป็น เอาแต่ละคน ดาราดังใหญ่เลย โอ้ย เบปากเฮ็ดหยัง ขนาดยังไม่ดังนะเนี่ย อ้าว ยังบ่ดังจังได้น้องก็ดังแล้วเนาะ คันจั่นเจ้าสิรู้จักเขาติเจ้ามาคอมเมนต์เฮ็ดหยังเนาะ
นี่คอมเมนต์อันนี้ว่า นางก็เว้าดีตอบดีได้ล่ะเว้าตรงๆก็น่ารักด
เอ อ แมี่น
คอมเมนต์นี้ก็วางซี่
น้องมาในลุคของน้องไง เวลาพูด
อืม
กระจกดูปากตัวเองเด้อว่าซ่านดูกระจกแล้วก็ดูปากตัวเอง โอ้ย แต่ละคน
เป็นอีหยังเป็นอีหยัง
ปวดหัวก็ด่ามาเออ
ก็บ่ได้เห็นอีหยังได้ล่ะพี่น้องเอาผู้เจ้าสิมาด่ามาอีหยังค่อยถาม
แต่ว่า ถ้า แมนถ้าพูดถึงแสงทองฟินแลนด์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับ แม่แพ้วเพิ่นบ่สน
เอาเพิ่นเว้าไปเอาเธอสิมาด่ามาอีหยังกันเอา
เพิ่นบ่สนดราม่าอยู่แล้ว แม่น
น้องก็เว้าของน้องปกติ
ใช่ แต่ว่าแม่แพ้วเพิ่นบ่สนดอก เพราะว่าล่าสุดแม่แพ้วก็โพสต์อยู่น้องเพลงกำลังมีดราม่าก็ไปขึ้นโชว์เดี่ยวเสยว่าซั่นเออเก่งแฮง
เก่งเก่ง
แม่น
น้องคงได้กำลังใจดีแล้วก็แม่แพ้วก็คงจะเขาเอิ้นว่าให้กำลังใจน้องอยู่ประจำนั่นแหละว่าแต่จะต้องเจอบ้างดราม่าเจออะไรบ้างเนาะ
เนี่ย ใช่ อืม ใช่แล้วก็สอนน้อง สอนเรื่องดราม่า
อืม
การรับมือกับพวกดราม่าเออ
แม่นคอมเมนต์หลายพี่น้องเราเข้าไปส่องเบิ่ง
แมน
พิมพ์คำประมาณว่านี่น้องเพลงพิรดาแสงทองฟินแลนด์เนี่ยสิหาเห็นคลิปหมู่นี้เนาะในช่องต่อๆเนาะ
แม่ อืม อืม แมนค่ะพี่น้อง
แล้วคอมเมนต์เยอะมากส่วนใหญ่ก็คือมาติน้องแหม
ส่วนมากโจมตีอยู่ในต่อๆนะมักโจมตี
อืม อืม
จนแม่แพ้วออกมาโพสต์เนาะว่า น้องเพลงน่ะเจอดราม่าบ่อย
ครับ
เออ ขนาดเจอดราม่าน้องยังไปลองเพลงต่อไปต่องานนู้นงานนี้ได้
อืม
น้องก็คือสปิริตสูง
ครับผม
อืม มี
เอานี่แหละครับเข้าไปเลื่อนเห็นมาก
อืม ค่ะ
แต่กะขอชื่นชมน้องเพลงนิดนึงว่าเหมือนที่สาวกูบอกแล้วว่าเจอดราม่าแทบทุกงานแต่กะน้องกะสู้เต็มที่โชว์สปิริตเต็มที่ตอนร้องเพลงน้องก็ทำได้ดีมาก
ใช่ สู้ ค่ะ
เสียงนี่อุ้ยเสียงบาดใจจริงๆเนาะเสียงร้องของน้องแม่นครับอ่ะให้กำลังใจน้องเพลงพิรดาแสงทองฟิน่แลนด์นะครับกับสู้ๆเนาะไม่ว่าจะเจอปัญหาเจอดราม่าอะไรก็ขอให้หนูสู้ๆ
เสียงสดแฮงม่วนแมน ใช ค่ะ สู้ๆแล้วก็ผ่านไปด้วยดีเนาะ
ให้หูว่ากำลังใจของน้องมีอีกหลายครับคนรักเรามีอีกเยอะคนตำหนิมาข้อไหนที่เราอ่านแล้วเขาติแบบว่าติเพื่อก่อ
ใช่ ใช่ค่ะ ตีเพื่อ
เราสามารถเอาไปปรับปรุงได้เราก็ไปปรับปรุงแต่อันไหนที่เขาติแบบแรงเกินไปเฮาบ่ต้องไปรับฟังก็ได้ครับผมแมน
ปรับใช่ อืม ผ่านค่ะปล่อยผ่านเลยน้องเพลง
อ่ะก็ฝากนิดนึงคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะติเพื่อก่อติเพื่ออยากจะให้น้องปรับหรือว่าน้องอาจจะทำไม่ถูกตาคุณใช้คำพูดที่มันรู้สึก
อืม ตีเพื่อ แก
soft ๆนิดนึงเพราะน้องยังเป็นเด็กอยู่
ใช่ ใช่
แมนบอ
ซอฟต์ๆก็คือเป็นกำลังใจให้หรือว่าเออควรแก้ตรงนี้ตรงนี้นะ
แมน
อันนี้น้องรับฟัง
แมน
แต่ว่าถ้ามันแรงเกินไปมันไม่สมควรที่จะพูดออกมาไงอ่า
ครับ ครับผมแล้วก็อันไหนที่น้องเฮ็ดดีแล้วก็ขอให้คุณชื่นชมน้องนะครับคอมเมนต์ไปชื่นชม่น้องหน่อยเนาะอันไหนที่น้องทำดีแล้วสมบูรณ์แบบแล้วอันไหนที่ไม่ต้องติก็ชื่นชมน้องไป
ค่ะ ใช ใช่ ใช่ ค่ะสำหรับบางคนที่ชอบติก็คือไม่ต้องอะไรนะ
แค่นั้นแหละ
ไม่ต้องคอมเมนต์
โอเคครับผมอ่ะมื้อนี้เราสองคนออกมาให้กำลังใจน้องเพลงพิรดาแสงทองฟินแลนด์และก็ให้กำลังใจทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกคนนะครับสู้ๆปังๆขอให้งานหลายๆเนาะโอ่เคครับมื้อนี้สาวกุ๊กเขมราฐบ่าวโจดีไซน์ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
อืม ค่ะ แสงทองฟินแลนด์ค่ะ ใช ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ